สวัสดีครับพี่น้อง แนวทางฮานอยวันที่ 5 ตุลาคม 2023 ครับ เมื่อวานหมานคักปังปังคักเนาะ นะครับเมื่อวานผมว่าง 6 กับ 8 นะครับ เป็นตัวเด่นเนาะ6 7 8 9 0 นะครับเมื่อวาน เอา แนวทางมื้อนี้ก็ตามหน้าจอเนี่ยเด้อครับเด้อพี่น้อง ตามนี้แหละ แต่ว่าขอขี้คุยขอขี้โม้เรื่องของเมื่อวานนิดนึงนะครับ ก็ ให้ลูกวิ่งรูด8นะครับ8นี่มา4น้อยเลยครับเมื่อวานนี่เนาะแถมมาตัวเน้นๆตัวตรงๆอีก8 6น้อยเฉพาะน้อยเอียงก็น้อยปกตินะครับ6กับ8กระเด็นนะครับ ตรงตามสูตร ขาดแค่เลข1เลข2เมื่อวาน618เฉพาะกิจ682กาชาดครับผม แล้วก็8 28อีกรอบหนึ่งในน้อย VIP นะครับเนาะ น่าเสียดาย น้อยพิเศษนี่674เนาะแต่678เนี่ยก็สิ <laughs> นะหายไป4แต้มนะครับเอ้า90123ครับมื้อนี้ครับผมเด่น9กับ1วิ่งลูด1ครับ19 13 93นะครับ319 219แล้วก็091นะครับเด่นๆมื้อนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้อง ไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆที่ชื่นชอบในเรื่องเล่าวเดียวกันเนาะ ช่วงนี้กำลังตกใจอยู่ครับเพราะว่า Facebook แจ้งเตือนมาว่าได้ลบ โพสต์ของผมนะครับที่บ่เหมาะสมออกไปเนาะ <laughs> ตอนนี้บ่สามารถสร้างรายได้ได้ครับผม ก็เลยตกใจนิดนึง แล้วก็โพสต์ที่บ่เหมาะสมนะครับบ่ฮู้ว่าโพสต์ใดครับเมื่อวานที่ผมโพสต์ไปนะก็ยังอยู่ครบนะครับ ก็เลยอีหยังน้อเนาะ พี่มาร์ค <laughs> ตอนนี้บ่สามารถสร้างรายได้จากคลิปนะครับบ่ว่าสิเป็นคลิปยาวคลิปเรียวนะ ก็เลยรู้สึก บ่สดชื่นนิดนึงนะ บ่เป็นหยังครับมันๆคือเก่านั่นแหละ เลขก็คำนวณตามสูตรเก่า สังเกตได้บ่90123เด่น9กับ1วิ่งรูด1แนวทางหวยลาวเมื่อวานนี้เด้นี่นะครับเลขตัวเดียวกันนะครับเป็นความบังเอิญครับบนความตั้งใจครับเป็นความบังเอิญ เลขตัวเดียวกันและเลขวิ่งนะครับเด่นกับตัวเดียวกันวิ่งรูดกับตัวเดียวกันอีก2ตัว3ตัวเน้นๆกับตัวเดียวกันอีก <laughs> เป็นไปตามสูตรครับ เมื่อวานลาวพลาดเนาะแต่ว่าเขาเลขหยังก่อนเลขวินอยู่นะครับ เขา2กับ9อยู่29อยู่ สำหรับเลขลาวนะครับ ไปตรงกันโดยบังเอิญนะครับมื้อนี้เด้อ นอยวันที่5ไปตรงกับลาววันที่กับแนวทางลาวเนาะลาววันที่4ที่ผ่านมาเนาะ ขอให้ปังๆขึ้นเมื่อวานนะครับเนาะ มันๆสุขสุขคนครับฝากกดไลค์กดแชร์นะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ